สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมนะวันนี้เราอยู่ที่สาขาสองนะฮะ อยู่ไอเขตราชอุทิศมีนบุรีนะครับผมนะวันนี้ผมมีรถ ครอบครัวอีกหนึ่งคันมาให้ชมนะครับเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะฮะเป็น Nissan X-Trail นะฮะปี สองพันสิบสอง นี่นะฮะ หลายๆคนเขาเรียกหน้าการ์ตูนนะผมไม่รู้นะว่าฉายานี่ใครเอามาจากไหนนะครับผมนะอ่านี่ นะหน้าตาเขาน่ารักน่ารักมากนะฮะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะฮะเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ นี่มาพร้อมล้อแม็ก ก้านวายอ่านี่นะฮะขอบ สิบแปด ด้วยแล้วที่สำคัญนะฮะ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับผมนะอ่ามาดูนะฮะคันนี้ ต้องบอกเลยว่าใครที่สายแคมปิ้งนะ โอ้นี่ผมมี rack หลังคาให้ด้านบน แล้วก็ผมนะอ่ะถ่ายดูหน่อยฮะด้านบนแล้วก็มีหลังคาซันรูฟ นะฮะอ่ะมาดูรอบคันนี่ดู ทรงสวยมาก X-Trail นะเป็น ทรงที่แบบ โอ้โหน่าใช้นะฮะแล้วรถขับดีนะแล้วระบบเกียร์ออโต้เขาเป็นแบบ ซี วี ที แล้วนะฮะนี่นะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูรอบคันกันก่อน สีเสือเนี่ยฮะไม่ต้องไปยุ่งเลยนะเดิมๆนี่ไฟท้ายสีสวยเลยนะฮะ อ่ะมาดูฝั่งทางนี้กัน โอ้โหนี่นะฮะ ต้องบอก ลูกค้าทุกคนเลยนะว่าคันนี้เพิ่งได้มานะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับผมนะนี่นะฮะอาจจะเจอฝุ่น เจอคราบมือนะฮะจากการใช้งานนะฮะ นี่ให้เห็นกันสดๆเลยเบาะหนังแท้ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า นี่นะฮะเบาะผิวพรรณสวยๆเลยนะครับผมนะ อ่า แล้วก็ ไปดูข้างหลังกัน นี่นะฮะ ภายในกว้างนะครับผมนะแล้วที่สำคัญนะฮะ เบาะข้างหลังสุดเนี่ยมันสามารถพับได้ อ่า เดี๋ยวผมจะพับให้ดูข้างหนึ่งนะเดี๋ยวขอฝั่งนู้นแล้วกัน อ่าเดี๋ยวพับให้ดูข้างหนึ่ง เป็นห้าประตูแฮชแบ็ก สองตอนนะอ่าสองตอน แบบนี้เลยพับง่ายๆเลยนะฮะ นี่นี่นะครับผมอ่า ทุกท่านดูฮะ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูฝั่งเดียวก่อนฝั่งนี้ก็ แนวราบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ใครที่จะแบบสายแคมปิ้งนะนอนในรถได้ อ่านะฮะหรือบรรทุกของได้สบายๆนี่ให้เห็นกันอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เก็บง่ายๆเลย นะครับผม อ่านี่ แล้วก็ใส่นี่ง่ายๆเลย อ่ะมาดูฝั่งทางนี้กัน นี่นะฮะ รุ่นนี้จะมีแอร์หลังด้วย อ่า รุ่นนี้จะมีแอร์หลัง อ่า นี่อยู่ตรงนี้ นะ อ่า สวยไหมสวยกิ๊บเลยนะ รถพร้อมใช้เลยนะ อ่า กับราคาไม่แพงเลยให้วันนี้ อ่ะ มาดูนะฮะ แผงประตู อ่า สภาพสดมาก อ่า เกียร์ออโต้ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้หน่อย เกียร์ออโต้เนี่ย มันสามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ นี่นะฮะ อ่า จะมีโหมด โหมดเกียร์ธรรมดานะ ปรับได้นะฮะ ไม่ยุ่งยากนะครับผมนะ อ่ะ แล้วก็หลังคาสรุป นี่นะฮะ เห็นไหม แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ จอ Android นี่ติดมาให้ใหม่นะ ดูหนังฟังเพลง ร้องคาราโอเกะได้นะ มีกล้องหน้ากล้องหลัง อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะ เรายังไม่ได้ล้างเลยนะ ให้เห็นกันเคอะๆแบบนี้เลย นี่ดูนะฮะ เคอะๆแบบนี้เลยนะ เห็นกันแบบสดๆเลยนะครับ ห้องเครื่อง เดิมๆสวยๆใสๆนะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะ น้ำมันเพียวๆนะครับผมนะ อ่ะดู อันนี้โช้คก็ใส่มาเพิ่มนะ อ่า นี่นะฮะดู แล้วก็ดูฝากระโปรง อ่าขายังอยู่นะ ขาฝากระโปรงยังอยู่ อ่า นี่นะ ใส่โช้คมา นะฮะ คุ้มเลยนะครับผมนะ อ่า โอเค ใครที่หาอยู่นะฮะสำหรับรถครอบครัว Nissan X-Trail นะ วันนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยนะฮะ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมนะ ผ่อนอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะฮะ อ่า ฟรีดาวน์นะครับผมนะ ออกได้ทุกอาชีพนะ ใครที่สนใจนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับผมนะ ใครอยากจะชมตัวจริงก็มาได้เลยที่ถนนราชอุทิศเขตมีนบุรีนะครับผมนะ เปิดทุกวันตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาจนถึงหนึ่งทุ่มนะฮะ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ